เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร
ค่ะแล้วเมื่อเรามาชายทะเลนะคะ ถ้าไม่ได้มาที่เนี่ยก็เหมือนว่าเราไม่ได้มาชายทะเลค่ะ ที่นี่ก็คือ ประติมากรรมคนอ่านหนังสือหรือที่เรียกกันว่าวงเวียนที่เช็คชื่อค่ะ เหมือนเวลามาก็บอกว่าก็เรียกชื่อก็มาค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ได้เช็คชื่อนั้นเหมือนว่าเราไม่ได้มาชายทะเลไม่ได้มาหาดสมิลาค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบ ต้องออกไปนอกกรอบ ไปให้สุดขอบฟ้าไกล แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล เมื่อได้เจอ
ค่ะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะนำเสนอค่ะนั่นก็คือตลาดเกาะยอค่ะ ซึ่งจะมีของขายเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของฝากของกินของใช้อะไรต่างๆค่ะ เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ชื่อธิดารัตน์เป็นไทยค่ะชื่อเล่นชื่อเรียกพี่แอ๋วแล้วกัน
อ๋อค่ะพี่แอลเออวันนี้พี่แอลมาเที่ยวที่ตลาดเกาะยอใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมาซื้ออะไรบ้างคะวันนี้
ก็มาดูของพวกเป็นสินค้าก็เป็นอาหารแห้งแล้วก็ดูพวกเสื้อผ้าที่ขึ้นชื่อของเกาะยอก็ เด่นสุดแล้ว
ค่ะ แล้วพี่พี่แอลชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ หลังจากที่เดินดูมาตั้งนานค่ะ
ก็ที่ชอบนะคะก็คือจะเป็นประเภทประเภทเสื้อผ้าเพราะว่าตรงที่นี่ก็คือจะไม่เหมือนใครก็จะมีเป็นลายเป็นลายอ่ะ เป็นของไทยลายสินค้าเป็นเสื้อผ้าไทยๆไม่ได้บอกว่าเป็นทั่วไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอีกอย่างก็คือก็เป็นอาหารแห้งก็อาหารที่นี่ก็จะสดดี
และพี่มาบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้กันเพราะพี่ทำงานอยู่ปัตตานีแต่ว่าอืม ก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยเหมือนกัน อืม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากที่ได้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กัน ว่า ของยังไงกันบ้างนะคะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉัน
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็พาเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วค่ะได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปบ้านกันเยอะแยะเลยนะคะ ค่ะแล้วก็อยากจะฝากนะคะว่าปีใหม่นี้ถ้าใครอยากจะไป ถ้าปีใหม่นี้นะคะ ก็อยากให้มาเที่ยวกันในประเทศของเราค่ะ เพราะว่าในประเทศของเราเนี่ยยังมีสถานที่สวยๆแล้วก็แหล่งที่น่าท่องเที่ยวอีกเยอะค่ะ เช่นในจังหวัดสงขลานี่นะคะ แล้วก็ อยากจะฝากค่ะ ว่าให้เที่ยวในประเทศไทยเงินทองจะไม่รั่วไหล และจะทำให้ประเทศไทยของเราเจริญค่ะ และสำหรับวันนี้พวกเราก็ กลับไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ